เทรดสั้นโคตรแม่นใน M15 คลิป EP 1 ของเราได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับ แค่ปล่อยคลิปไม่นาน ยอดวิวก็พุ่งไปเกิน 5,000 แต่เช่นเดิมมีแค่ 10%เท่านั้นที่กดไลค์ นั่นสะท้อนว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ และนำสิ่งที่ได้จากคลิปไปปรับใช้ หลายคนแค่ดูผ่านๆหรือรีบด่วนตัดสินโดยที่ไม่ทดลองระบบก่อน แต่สำหรับคนที่ลองแล้วหลายคนเทรดได้จริง และสามารถทำกำไรได้ในทันที แต่อย่าลืมนะครับว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับมันได้ ก็เหมือนกับคุณแพ้มันตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะธรรมชาติของการเทรดคือการรู้จักชัยชนะและความพ่ายแพ้ ก่อนที่จะเริ่มชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับ เพราะความรู้ที่นี่ไม่เหมือนใคร ทั้งเรียบง่าย เข้าใจง่าย และที่สำคัญคือใช้ได้จริง ยิ่งเทรดก็ยิ่งง่าย คุณเริ่มต้นได้ด้วยการใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำ IUX ลงทุนง่ายๆได้ในคลิกเดียว spread ต่ำ เริ่มต้นการเทรดทองด้วย spread 4 จุดในบัญชีรอ หมดปัญหาเรื่องการถ่าง spread และทุกการซื้อขายของคุณจะแม่นยำและยุติธรรม ทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ออกออเดอร์ ไม่มีค่า swap แอบแฝง เพราะทุกบัญชีฟรี swap แล้วคุณพร้อมหรือยังครับ กับโบนัสเงินฝากสูงสุดถึง 3,300 เหรียญเพื่อให้พอร์ตของคุณเติบโตได้เร็วขึ้น เปิดบัญชี Standard Plus เพื่อรับโบนัส 35%ด้วยการฝากเงินครั้งแรกสูงสุดถึง 300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มโอกาสให้มากขึ้นด้วยการรับโบนัส 2 เท่า สูงถึง 25%ของพอร์ต เป็นจำนวนสูงสุดถึง 3,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เมื่อสร้างกำไรได้ก็ต้องถอนให้ไว การถอนเงินที่รวดเร็ว ถอนง่าย เงินเข้าไว ภายใน 15 นาที หมดปัญหากังวลใจ IUX ได้รับใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล จาก ASIC FSCA และ FSC IUX มาพร้อมบริการ chat support ไทย ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยบริการที่เหนือระดับสัมผัสประสบการณ์เทรดด้วยแพลตฟอร์มคุณภาพในโบรกเกอร์ IUX วันนี้เราจะมา backtest ในกราฟเคลื่อนไหวนะครับ เราจะเริ่มจากการ random กราฟก่อน ส่วนโปรแกรมที่ใช้ในการ backtest นะครับ ก็มีแจกฟรีไว้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีเลยนะครับ เราจะเริ่มจากกราฟที่บริเวณโซนนี้นะครับ เราจะรอให้เขาเข้าเงื่อนไขตาม EP 1 ใครยังไม่ดูนะครับ กลับไปดูได้นะครับ จุดนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ เราก็จะใช้เป็นจุด take action buy นั่นเองนะครับ buy ที่จุดนี้ SL ที่ low ของแท่ง เก็บระยะกำไรที่ TP 1 เท่า ส่วนใครอยากดูวิธีการตั้งค่า Fibo นะครับ ก็สามารถกดไปดูได้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าออเดอร์นี้จะสามารถทำกำไรได้ไหมนะครับ และนอกจากเงื่อนไขของ EP 1 แล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะมีเงื่อนไขเสริมอีก พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะมาดูไปพร้อมกันนะครับ เขาจะวิ่งชน TP เราได้ไหมนะครับ เราจะเก็บกำไรที่ TP 1 เท่านะครับ หลังจากที่เรา take action เข้าไปนะครับ กราฟก็ปิดขึ้นมาเป็นแท่งเขียว แล้วก็ชนกำไร TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะมองว่ายังไม่ชน แน่นอนถ้าคุณใช้โบรกเกอร์ที่มี spread สูงมากๆเนี่ยอย่าง 20 30 หรือ 40 ก็มีโอกาสที่จะไม่ชน แต่การที่เราใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำที่ผมใช้เริ่มต้นก็คือตั้งแต่ 4 จุดนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้จุดเข้าที่คุณภาพ จุดวาง TP SL ก็คุณภาพเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเคลื่อนที่ลงมานะครับ แล้วก็ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยจิ้มลงมาโดนโซน oversold นะครับ หลังจากนั้นเราต้องรอให้เขาปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียว เมื่อปิดเป็นแท่งเขียวเราก็จะ take action buy นะครับ ถึงแม้ว่า RSI ตรงจุดนี้จะไม่ใช่โซน oversold ที่แท้จริง แต่เขาแสดงลักษณะของอาการที่มี volume ก็คือมีความชัดเจนในแท่งสีเขียวขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้จุดนี้เป็นจุด take action buy SL ที่ low ของแท่งนะครับ เราก็จะเก็บ TP 1 เท่าเช่นเดิม การเก็บ TP 1 เท่านะครับ เป็นการฝึกวินัยอย่างดีเยี่ยมสำหรับมือใหม่ กราฟไหลลงมานะครับ เกือบโดน SL นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปอีกครั้ง จะเห็นว่าจุดนี้นะครับวิ่งชน TP ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าช้าหรือ spread เรากว้างมากจนเกินไปเนี่ย จุดเข้ามันก็จะไม่ได้ในจุดที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ทุบลงมาเลย จะเห็นว่ากราฟเนี่ยดันราคาลงมาจน RSI นะครับ ลงมาที่โซน oversold อีกครั้งนะครับ เราก็จะรอให้ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยสามารถดันราคาขึ้นมาปิดเป็นแท่งเขียวได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไข buy ของเรานะครับ หด Fibo ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลายตา จะสังเกตว่าแท่งบริเวณนี้มี volume ที่ชัดเจนมากนะครับ เราก็จะ buy แต่เราจะตั้ง buy stop ไว้ที่บริเวณเนื้อของแท่งเขียวนะครับ ที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เก็บกำไรสั้นๆที่ TP 1 เท่า มีโอกาสที่เขาจะวิ่งได้ไกลเช่นเดียวกันนะครับ แท่งลักษณะนี้ ก็จะเห็นว่ากราฟดันราคาขึ้นมานะครับ ชน order buy ของเรานะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปชน TP 1 เท่าได้ทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าเขามี volume ที่ชัดเจนและรุนแรงนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ว่ากราฟตรงจุดนี้ดันราคา RSI ขึ้นไปสัมผัส overbought แล้วนะครับ แต่กราฟก็ยังไม่ลงนะครับ ก็ยังสามารถขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง เงื่อนไขของเราก็คือต้องรอให้เขามีการพักตัวด้วย volume แท่งเทียนที่ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือการปิดแท่งเป็นแท่งสีฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ขึ้นไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับ overbought นะครับ มัวแต่ดู overbought นะครับพลาดจุดเข้าตรงนี้ไปนะครับ ปิดเป็นแท่งแดงต้องเป็นเงื่อนไขในการ take action sell ของเรานะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าเรา sell ที่จุดนี้นะครับ เราก็สามารถเก็บกำไรได้แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าไวออกไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ กราฟดันราคาขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับ เดี๋ยวผม mark จุดนี้ไปก่อนนะครับว่าเป็นจุดที่เราเคยพลาดในจุดเข้าเทรด sell ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยดันราคาขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าปิดเป็นแท่งแดงที่โซนนี้นะครับ เราจะไม่ใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action sell นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เขาต้องทะลุ high เดิมก่อน แล้วก็กลับลงมาสร้างเงื่อนไขนะครับ โดยใช้แท่งเทียนที่มี volume ให้ชัดเจน เราถึงจะ take action sell โดยไม่แนะนำให้เทรดในช่วงที่ตลาดเปิดมาใหม่ๆ แล้วก็ช่วงเวลาที่ใกล้จะปิดตลาดนะครับ หรือที่เรียกว่าช่วงรอยต่อของวันนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า volume ตรงจุดนี้เบาบางมากๆนะครับ มีการเคลื่อนที่เป็น doji ปิดแท่งเล็กๆนะครับ นั่นแสดงถึงการที่เขาไม่มี volume นั่นเอง เราก็จะรอนะครับแท่งที่มี volume ชัดเจนให้เรา take action แท่งนี้นะครับน่าสนใจนะครับ เราสามารถ sell ได้เลยนะครับที่จุดนี้นะครับ SL ที่ high ด้านบน เป็นจุดเข้าที่ volume ยังไม่หลุดจากกรอบนะครับ ก็มีโอกาสที่จะโดน SL ได้เช่นเดียวกันนะครับออเดอร์นี้ ก็จะเห็นว่ากราฟดันราคาขึ้นไปได้นะครับ เคลียร์ SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับบริเวณนี้เราก็ผิดไป 1 ไม้นะครับ จะเห็นว่า RSI นะครับ แตะ Overbought อีกครั้งนะครับ ถ้าปิดเป็นแดงเราจะ sell ปิดเป็นแดงนะครับ แต่ว่าเราเข้าช้าไปก็ sell ตรงจุดนี้ แล้วก็ SL ที่ High นะครับ เก็บ TP 1 เท่าอีกเช่นเดิม กราฟเนี่ยสามารถปิดลงมาเป็นแท่ง doji ได้นะครับ แล้วก็ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกือบโดน TP ของเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้ ขึ้นไปแล้วก็ไหลลงมาอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ลงมาสะกิด TP นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็ต้องบอกว่า spread เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ ถ้า spread กว้างตรงจุดนี้ นอกจากจะไม่กำไรแล้วนะครับ กราฟก็วิ่งกลับไปโดน SL ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้โบรกเกอร์ที่ spread ต่ำนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับ เป็นค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำย่อมดีกับเทรดเดอร์ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่ากราฟณตอนนี้นะครับเคลื่อนที่ช้าโดยปิดเป็นแท่ง doji มี volume ต่ำแล้วก็เคลื่อนที่อยู่ในโซนของ Overbought ด้วยนะครับ เราก็จะรอจังหวะที่มี volume ชัดเจน แล้วก็จะใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action sell ลงมา แท่งนี้นะครับจะเห็นว่ามีความน่าสนใจนะครับ ตั้งแต่เขาขึ้นมาปิดเป็นแท่งแดงเป็นแท่งแรกนะครับ เราจะ sell ที่จุดที่เขาลงมาสัมผัสที่หางนะครับ จุดนี้นะครับเขาสัมผัสหางของแท่งก่อนหน้านะครับ เราก็ sell ได้เลยนะครับ เป็นเงื่อนไขเสริมกรณีที่เราไม่มั่นใจนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันว่าจุดนี้เราจะสามารถปิด TP 1 เท่าได้ไหมนะครับ กราฟก็สามารถปิด TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็ระบบนี้นะครับอาจจะดูเหมือนมันง่ายนะครับ แต่สิ่งที่มันยากก็คือแต่ละแท่งเทียนเนี่ยเคลื่อนที่ 15 นาทีนะครับ ในคลิปอาจจะดูเร็วนะครับ ผมต้องการทำให้คนที่เข้ามาชมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าทำยาวแค่ไหน คนดูก็ดูไม่จบอยู่ดีนะครับ ความจริงก็คือที่หนึ่งของห้องมีได้แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นคนที่ดูแล้วเข้าใจ ดูจบคลิปตั้งแต่ EP 1 ถึง EP นี้ก็จะรู้ว่าผมไม่ได้ใช้เทคนิคแบบอื่นเลย ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ไม่ต้องไปโรงเรียนคอร์ส ไม่ต้องเข้ากลุ่มปิด ไม่ต้องรอสัญญาณใคร เป็นแค่ระบบง่ายๆ ที่ถ้าคุณรอได้มีวินัยมากพอไม่ overtrade มันก็จะเป็นสาเหตุของกำไรที่ยั่งยืน สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมอัปเดตโซนเทรดสั้นในทุกวัน ฟันกำไรด้วยเทคนิคที่เรียบง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เปลี่ยนชีวิตการเทรดของคุณให้เรียบง่าย ได้ด้วยการเป็นสมาชิก Kc Forex Trading นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ